นี่คือขาตั้งคาร์บอนไฟเบอร์หัวแผ่นน้ำมัน ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ถ่ายได้หลายมุมมอง และมีสิ่งที่พิเศษกว่าขาตั้งหัวแผ่นน้ำมันทั่วไป นั่นก็คือน้องคนนี้สามารถถ่ายมุม Top Table ได้นั่นเองครับ ulanzi JJ06 ขาตั้งกล้องหัวแผ่นน้ำมันที่ใช้วัสดุหลักเป็นคาร์บอนไฟเบอร์คุณภาพสูง โครงสร้างมีความแข็งแรงมาก ๆ ในขณะที่น้ำหนักเบาสุด ๆ เหมาะสำหรับ content creator ไปจนถึงคนที่ทำงาน production เพราะว่าสามารถรองรับได้ตั้งแต่งานในระดับเริ่มต้นไปจนถึงงานในระดับมืออาชีพ และจุดที่ทำให้เจ้าขาตั้งรุ่นนี้เนี่ยแตกต่างจากขาตั้งทั่วไปคือ เขาออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้หลากหลายมุมมอง โดยเฉพาะมุม Top Table หรือว่ามุม Bird Eye View ซึ่งสามารถใช้มุมมองนี้ได้แบบทันที โดยที่ไม่ต้องถอดหรือหาอุปกรณ์อื่น ๆ มาต่อเพิ่ม ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ผมจะมีสาธิตให้ดูทีหลังนะครับ ส่วนหัวแพนเนี่ยเขาก็ให้มาเป็นแบบหัวแพนน้ำมัน ซึ่งลื่นและก็นิ่งมากๆในการแพนกล้องทำให้ภาพที่ได้ออกมาเนี่ย smooth ไม่มีสะดุด เหมาะกับงานวิดีโอที่ต้องการความเป๊ะในขณะเคลื่อนไหว แล้วในส่วนของ Material นะครับก็สร้างมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีการเคลือบเพื่อเพิ่มความทนทานและความกันรอย ซึ่งจากที่ผมได้ลองใช้งานมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเขาสามารถรองรับกล้องได้แทบจะทุกรูปแบบตั้งแต่ mirrorless ไปจนถึง cinema line ซึ่งความสามารถทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเจ้าขาตั้ง ulanzi JJ06 ตัวนี้เนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ must have นะครับสำหรับสายรีวิวหรือว่าสายสอนทำอาหาร DIY หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่ต้องการมุมมองจากด้านบนแบบที่ง่ายและรวดเร็วครับ และนี่ก็เป็น Preview ขาตั้งนะฮะ ulanzi JJ06 จากผมนะครับที่ได้ใช้งานจริงมา ก็บอกเลยว่าความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ก็อย่างแรกเลยคือยังไม่เคยได้จับขาตั้งตัวไหนมาก่อนที่เป็นหัวแผ่นน้ำมัน แล้วก็เป็นหัวแผ่นน้ำมันที่สามารถถ่ายมุม Top Table ได้นะครับ ก็เซอร์ไพรส์พอสมควรที่ได้เอามาใช้แล้วก็ได้ถ่ายมุมมอง Top Table แบบที่ไม่ต้องยุ่งยากอีกแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าหลายคนที่เคยทำมุม Top Table หรือว่าคิดจะทำเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่ามุมนี้มันถ่ายยาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแรงของตัวขาตั้งเรื่องของน้ำหนักเรื่องของการ balancing ตัวกล้องกับเรื่องของพวกถุงทรงถุงทรายอะไรเงี้ยไม่ใช่อุปกรณ์เยอะ บางทีก็ต้องใช้ rig หรือไม่ก็ต้องไปหา action cam มาติดหรือมือถือที่มันเบาๆอะไรแบบนี้ แต่ว่าพอได้ใช้ตัวนี้เนี่ยความรู้สึกในการจะถ่ายมุม Top Table ของผมเนี่ยมันรู้สึกว่าเออต่อไปนี้คงง่ายขึ้นเยอะแล้วแหละ แล้วช่องผมก็น่าจะมีมุม Top Table แบบสบายๆได้อีกเพียบเลย เพราะถ้าเกิดทุกคนย้อนไปดูคลิปเก่าๆเนี่ยก่อนหน้านี้ผมจะใช้เป็น DJI Pocket 3 นะฮะในการถ่ายมุม Top Table เพราะว่ามันมีน้ำหนักเบา เราก็แค่หาตัวบูมอะไรอย่างนี้มาใช่ไหม แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยผมคงใช้กล้อง mirrorless เพื่อทำให้มุม Top Table เนี่ยมันมี quality เทียบเท่ากับมุม Talking Head เนาะเพราะมาจากกล้อง mirrorless ที่มี depth of field สวยๆ เหมือนกันอะไรแบบนี้ ก็คิดว่าน่าจะได้ใช้งานอีกยาวๆเลยครับ
ทุกคนครับ
เดี๋ยวผมจะมาทำให้ขาตั้งตัวนี้กลายเป็นมุมมอง Top Table แล้วก็ลองเอากล้องขึ้นขาตัวนี้ เพื่อถ่ายลงมาแบบ Top Table ให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ มุมมอง Top Table ในการรีวิวสินค้าหรือว่าในการพวกแบบสอนทำอาหาร DIY อะไรแบบเนี้ยคือถ้าได้มุมมองแบบ Top Table มาเนี่ยคือมันแบบไม่รู้ดิมันโคตรสวยอะเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันมาวิธีการก็ง่ายๆทุกคนกางขาออกมาให้สุดนะครับ ตามโปรไฟล์ของมันนะ4แกนให้เรียบร้อย เราก็ขันตรงกลางขึ้นนี่อันนี้คือแกนธรรมดานะครับขันขึ้นมาก่อน นี่ทุกคนให้ทุกคนดูครับเขาจะมีมาเป็นตัวล็อกอีก 2 ตัวนะ ก็คือมีตัวนี้นี่ตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมครับ เราจะปลดล็อกทีละตัวนะฮะเริ่มจากตัวนี้ก่อน ปลดออกมาก้านนี้มันสามารถดึงขึ้นได้อีกครับ นี่สูงแบบนี้เลยทุกคน 2 เมตรเลยอ่ะทุกคนนะ หลังจากที่เราทำให้มันสูงขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็จะใช้แรงของเราบิดแกนข้างๆตรงนี้ครับแกนนี้นี่จะบิดสุดแกนนี้มันจะแน่นนิดนึงนะบิดเลย พอบิดเรียบร้อยแล้วครับ ด้านบนตรงนี้มันก็จะหักลงมาได้แบบนี้ ถูกต้อง ถูกสเปคครับ แล้วเราก็จะล็อกตรงนี้ โอเค ล็อกเรียบร้อยแล้วครับ เท่านี้เราก็สามารถเอาขาตั้งตรงนี้ยื่นไปที่โต๊ะที่เราต้องการจะถ่ายมุม Top Table ได้เลย มาดูกัน ถ้าเราเอาขาตั้งสองข้างไปชิดแบบนี้แล้ว แล้วตัว Top Table ที่ยื่นออกไปเนี่ยมันหันหน้าไปทางนี้ ตรงนี้เขาก็จะมีแกนนะครับทุกคน ขาตั้งที่เป็นขาบูมตรงนี้มันก็จะหมุนได้ครับ เขาคิดมาแล้วครับทุกคน เห็นไหมครับ เท่านี้ทุกคนเราก็จะได้มุมที่เป็นมุม Top Table เรียบร้อย เดี๋ยวลองเอาเจ้ากล้องตัวนี้ไปขึ้นขาตั้งตรงนู้น แล้วทำเป็น Top Table ทุกคนดูกันครับ เรียบร้อยทุกคน นี่เป็นมุม Top Table เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อย่างนี้เลย อ่ะ เอากระจกมา ทุกคนจะได้เห็นผมนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมครับ นี่คือมุม Top Table นะฮะที่สามารถสร้างได้ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะลองเอาอะไรมาให้ทุกคนดูแล้วกันนะ จะได้เหมือนแบบรีวิว อ่ะ สมมุติว่านี่ครับ ผมรีวิว กล้องตัวนี้ครับ Insta Ace Pro 2 นะครับ นี่ พอมันเป็นมุมมือเนี่ยมันสวยเห็นไหมครับทุกคนปุ๊บแต่เนี่ยคือขาตั้งเนี่ยมันต้องตั้งไว้อีกฝั่งนึงนะ มันจะได้ไม่บังเรา อันนี้คือมันบังเราอยู่ ผมก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปตรงกลางอย่างนี้ได้ อันนี้คือผมต้องกอดขาตั้งนะ แต่ว่าเห็นไหมทุกคนมุมนี้แม่งโคตรสวยอะดูดิเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบจะทำอาหารหรือว่ารีวิวหรือว่าทำงานศิลปะ DIY นะ หรือจะเป็นการ unbox ก็ได้ทุกคน เดี๋ยวผมจะลอง unbox อัลบั้ม NewJeans ให้ดูนะครับ นี่แบบนี้ นี่ เปิดเลย ซึม มีรูป มีสติกเกอร์ มีมินิโปสเตอร์ มุมบนมันสวยมากอะทุกคน นะครับ ประมาณนี้สำหรับการ unbox ด้วยมุม Top Table แล้วผมก็ขอสรุปจบแบบนี้แล้วกันครับ ว่าขาตั้งตัวนี้เนี่ย คิดว่าถ้าเกิดมาถามผมว่าขาตั้งตัวนี้เหมาะกับใคร ผมคงตอบว่าทุกคนที่ทำงานวิดีโอในระดับเริ่มต้นไปจนถึงมืออาชีพที่ใช้กล้อง mirrorless นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าในเรื่องของคุณภาพเนี่ยในฐานะของขาตั้งกล้องเนี่ยมันเต็ม 100% อยู่แล้ว ไม่ว่าจะวัสดุ คาร์บอนไฟเบอร์ที่โคตรแข็งแรงนะครับ หัวแพลนที่ลื่นๆไม่มีสะดุด แล้วก็เรื่องของพวกหัวบอลที่ทำให้ระดับน้ำมันตรง เรื่องของตัว4สลักนะฮะทำให้ขามันยาวได้มากเป็นพิเศษ หรือจะยืดแกนกลางขึ้นไปอีกก็ยาวเป็นประมาณ 2 เมตรอะไรอย่างนั้นเลย ซึ่งตรงนี้ก็คือบอกเลยว่าในฐานะขาตั้งเนี่ยเขาทำได้สุดยอดอยู่แล้ว แล้วเขายังมีฟีเจอร์เสริมในเรื่องของการถ่ายมุมแปลกๆได้อีกเนี่ยยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณใช้กล้อง mirrorless DSLR นะฮะในระดับที่มันเป็นกล้องที่จริงจังขึ้นมาสักนิดนึงมากกว่ามือถือนะก็คุณสามารถจัดขาตั้งตัวนี้มาได้เลย เพราะว่ามันสามารถจะใช้ในสตูดิโอได้ใช้ถ่าย top view ได้ แล้วนอกจากนั้นก็ยังสามารถพกพาไปข้างนอกได้ด้วย เพราะว่าเขาแถม นี่โอ้ กระเป๋านะฮะเราก็แค่ใส่กระเป๋าไปพกไปแบบนี้ถือไปได้เลย หรือจะใช้สายสะพายที่เขาให้มาสะพายไหล่ไปด้วย แล้วก็ถือกล้องไปอะไรแบบนี้ ก็ไปใช้งานข้างนอกได้สบายๆนะครับ จะพกไปต่างประเทศ พกไปถ่าย landscape หรือว่าจะพกไปถ่ายวิดีโอแบบแพนกล้องสวยๆ crop shot อะไรแบบนี้ก็ทำได้หมดเลยนะครับ กับ ulanzi JJ06 ตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถซื้อได้เลยครับที่ลิงก์ตะกร้าด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดซื้อก็พยายามเลือกดีๆนะครับ ให้เลือกจากร้าน ulanzithailand หรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็จะได้รับประกันสินค้าอย่างแท้จริงนะฮะ แล้วก็ยังสามารถทักไปเคลมสอบถามข้อมูลอะไรกับแอดมินได้อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ เพราะฉะนั้นครับก็ฝากด้วยครับกับ ulanzi JJ06 ตัวนี้ ยังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ